เราจะมาจัดทรงนะครับ เวฟร้อยตัวเก่านะฮะต้องบอกเลยว่ารถนอกกระแสแต่โคจะสวยเลยนะครับ เวฟไม่มีโช้คก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย นี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่าอย่างสุดนะครับน้องๆห้านิ้วกว่าๆได้นะ ก็ยังขับได้อยู่นะฮะ นี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาจัดทรงนะครับเวฟร้อยตัวเก่านะฮะต้องบอกเลยว่ารถนอกกระแสแต่โคจะสวยเลยนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนโช้คหลังกันนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ารถนั้น อยู่ในทรงไหนแล้วตอนนี้นะครับไป นี่นะครับผม ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คลีนมากเลยฮะ ตอนนี้กำลังขันโช้คด้านบนออกอยู่นะทุกคนนะเออ ตอนนี้โช้คหลังเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับใส่ข้อโหลดมานะ ดูนะฮะส่วน ล้อหน้าเดี๋ยวเรามาดูทรงนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับวันนี้ เราเปลี่ยนยางพักเท้าด้วยนะทุกคนเออ เดี๋ยวรอติดตามเลยนะฮะ ตอนนี้ขอขันโช้คหลังออกก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพรถเวฟคันนี้ ใหม่มากเลยครับเงาวับ เงาตาแตกเลยทุกคนนี่นะครับ เวฟเป็นเวฟแซดด้วยนะฮะโอ้โห นี่นะฮะ ยังเดิมๆอยู่นะตอนนี้เน้นเดิมๆอยู่นะฮะยัง ไม่ลงของแต่งเยอะนะฮะเดี๋ยวเราติดตามเลยนะครับว่ารถคันนี้นะฮะ จะแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะนี่นะฮะ อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าโช้คของเรานะครับเป็นโช้คแบบไหนนะฮะที่จะเปลี่ยนไปนะฮะ ต้องบอกเลยว่าจะสวยมากแน่นอนนะฮะนี่ นี่ นี่นะครับผม เป็นพอสสีแดงนะครับ สูงละสูงสองเก้าห้านะทุกคนนะ นี่พอสสีแดง นี่นะครับเป็นพอสสีแดงนะครับ ทุกคน เวฟไม่มีโช้คก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ดูทรงดิ เวฟไม่มีโช้คอะโคตรเท่เลย นี่นะฮะนี่ถ้าเป็นโช้คหลังนี่จะสวยเลยนะ เออสวยเลยนี่ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะฮะเป็นไง ยังไม่ใส่เนี่ย ยังไม่ใส่เสร็จนะเนี่ย นี่นะฮะ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่เสร็จยังหล่อขนาดนี้เลยนะฮะไม่รู้เสร็จนี่จะขนาดไหนนะทุกคนนะโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูฮะข้างหลังนี่เซ็ตยางเป็นห้าสิบทับร้อยนะครับนี่ ล้อเป็น โบอะไรสักอย่างหนึ่งนะบูชิเหรอ บูชิหรือเปล่า นะนี่นะ เราไปดูล้อหน้านะว่ายางเบอร์เท่าไหร่นะฮะลายไฟซะด้วย ล้อหน้านะฮะจะเป็นยาง เบอร์ห้าสิบทับร้อยเหมือนกันนะครับ ขอบน่าจะหนึ่งจุดสี่นะครับขอบล้อหนึ่งจุดสี่หน้าหลังเลย นี่นะฮะโอ้โห นี่ขยะยังไม่เสร็จนะ ต้องบอกเลยว่า สวยแน่นอนทรง แต่ข้างหน้าน่าจะสูงอยู่ต้องเอาข้างหน้าลงอีกนะทุกคนนะ เออข้างหน้าน่าจะสูงอยู่นะครับ ข้างหลังเนี่ยทรงได้แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทรงข้างหน้าอีกนะฮะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เป็น รถที่อายุน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยโอ้โห โคตรเทพ โอเคครับน้องๆตอนนี้ก็ใส่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกเลย มันต่ำเกินไปนะครับ สองเก้าห้าใส่เวฟร้อยเอาจริงๆถ้าขับคนเดียวหล่อเนี่ยไม่ต้องใส่ข้อยกนะครับ แต่ว่าน้องต้องซ้อนสองซ้อนสามก็เลยต้องใส่ข้อยกนะฮะนี่นะฮะ เสร็จแล้วตอนนี้กำลังจะส่งโหลดล้อหน้าไอโหลด โหลดหน้านะฮะเออ เดี๋ยวเราไปรอดูนะครับว่า โหลดแล้วจะสวยขนาดไหนแต่นี่ครับ ข้างหลัง โอ้โห สวยมากนะฮะนี่นะฮะดูทรงข้างหลังก่อนนะฮะดำแดงนะฮะโอ้โห หล่อมาก เดี๋ยวรอติดตามนะฮะรอติดตาม ต้องบอกเลยว่าคันนี้ ถึงจะเป็นรถเวฟนอกกระแสนะครับแต่ก็โอ้โห สวยเหมือนใหม่ออกศูนย์อ่ะเออและนี่ สำคัญเลย นายมะตูมนะฮะนี่นะฮะ หล่อๆเดี๋ยวรอติดตามเลย นี่นะฮะ โหลดหน้าเราก็จะประมาณนิ้ว กว่าๆนะทุกคนนี่นิ้วครึ่งเนาะ โดยประมาณนะฮะ เดี๋ยวมารอดูทรงกันเลยนะฮะตอนนี้ กำลัง โหลดและ อัดน้ำมันและเรียบร้อยนะฮะเซตน้ำมันใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยว รอชมเลยนะฮะเพราะว่าอันเดิมมาโช้คมันจะนิ่มนิดนึงนะทุกคน ก็เลยต้องอัดน้ำมันใหม่นะฮะ นี่ เดี๋ยวรอชมเลย มาทุกคนตอนนี้เราจัดทรงนะครับผมจัดสภาพรถเวฟร้อยนะครับ โอ้โห ทรงนี้เป็นไงอ่ะเดี๋ยวดูไกลๆดูไกล เป็นไง โอ้โห ต้องบอกเลยว่า นี่ถ้าเอาข้างหลังลงนี่เตี้ยเลยนะครับ ต่ำเลย สามารถต่อเลยนะฮะ และข้างหน้าเรานะครับ นี่นะ เออมาเดี๋ยวให้เจ้าของรถนะครับมานั่งสักหน่อยนะฮะ ดูว่ามันจะต่ำขนาดไหนนะ นี่อันนี้ก็คือนั่งคนเดียวนะครับ นั่งคนเดียวนะ เดี๋ยวดูข้างล่างกัน โอ้ต้องใช้เลนไว้แหละนี่ หันหน้ามาหน่อย นี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่าอย่างสุดนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูความสูงนะครับว่า มันจะสูงขนาดไหนนะเดี๋ยวมาวัดดู เดี๋ยวให้เจ้าของรถนั่งข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวตั้งขาตั้งกล้องก่อนนี่ พี่จะใช้มือวัดนะครับน้องๆนี่นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ ห้านิ้วกว่าๆได้นะ ก็ยังขับได้อยู่นะฮะเดี๋ยวถ้า ยังไงให้เจ้าของรถนะครับลองเอาไปใช้งานดูก่อนนะครับว่าจะให้เอาขึ้นหรือเอาลงอีกนะครับทุกคน นี่ ทรงนี้ชอบไหม ชอบนะเดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นหน้าเลยมืด นะ โอเคชอบไหมทรงนี้ ชอบนะครับต้องบอกเลยว่าน้องๆเป็นลูกค้าประจำของร้านเราเลยนะครับ นี่มีสติกเกอร์นายมะตูมตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วเราก็ให้สติกเกอร์เวอร์ชันใหม่ไปด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวไปดูรอบๆเลยนะครับว่า จะสวยขนาดไหนนะฮะ สุดนะครับน้องๆ ประมาณนี้ประมาณนี้เออ ประมาณนี้เดี๋ยวลองลองลองนั่งสองคนดู เพราะว่าปกติน้องจะไปกันสองคนนะ เดี๋ยวลองนั่งสองคนดูว่าจะต่ำขนาดไหนนะฮะ นี่ ก็ยังไปได้อยู่นะ ยังไปได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปข้างหลังให้ดู ถ้าข้างหลังไม่ใช่ข้อ ข้อต่อโช้คนี่ ตำบังโคลนหลังแน่นอน <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ